สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พี่นุ่นนะคะอยู่ใน สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เข้าครัวค่ะวันนี้พี่นุ่นพามาดูว่าพี่นุ่นทำอะไรนะคะ อันนี้ก็คือให้คุณพ่อบ้านจ้ะพี่นุ่นจะทำสเต็กให้ ให้แกทานนะคะ แล้วก็จะมีต้มมันฝรั่งค่ะก็ทานคู่กับ สเต็กนะคะ ส่วนของพี่นุ่นก็จะเป็น <laughs> โอ้ควัน แกงหน่อไม้จ้ะ สามีกินอาหารฝรั่งเมียกินอาหารลาวเนาะ อยู่ไหนก็ไม่ถูกปากเท่าอาหารอีสานบ้านเราค่ะ แต่พี่นุ่นจะมีเคล็ดลับนะคะว่า เนื้อค่ะสเต็กอ่ะ อยากให้มันนุ่ม แต่ว่า ข้างในมันจะรสชาตินุ่ม หอม นะพี่นุ่นมีสูตรนะ อันนี้เราอันนี้ก็ต้องไฟอ่อนนะพี่นุ่นเอาเบอร์หกค่ะ ก็จะเป็นไฟกลางๆมันก็จะ ไม่ไหม้เท่าไหร่แต่เรา แฟนพี่นุ่นก็ชอบ ให้เนื้อเกรียมๆนิดนึงแต่ข้างในก็ยังเป็น เป็นแดงๆค่ะเขาชอบอย่างนี้ ปกติก็จะไม่ ทำอย่างนี้นะคะพี่นุ่นจะได้น้ำมัน จะได้อันนี้ โอเคพี่นุ่นก็จะปิดแล้วนะคะ วิธีนะคะถนอมให้เนื้อมันนุ่มนะพี่นุ่นก็จะเอามา ห่อฟอยล์ไว้จ้ะ ห่อกระดาษฟอยล์ไว้ สิบนาทีสิบห้านาทีแล้วแต่นะคะ ก็ห่อไว้เลยจ้ะขออภัยกล้องไม่ได้ตั้งไว้ พี่นุ่นก็จะห่อไว้แบบนี้ค่ะก็รอจนกว่ามันฝรั่งเขาจะสุกเพราะพี่นุ่นก็ตั้ง ไว้ยี่สิบนาทีปกติ ตรงนี้มันมีที่ตั้งอันนี้มันเป็น ซื้อมาใหม่มันไม่มีเวลาบอกค่ะแต่อันเก่ามันจะมีเวลาก็เลยอาศัย อ่า อันนี้เอาว่าเวลาเท่าไหร่ ระหว่างเรารอมันฝรั่งนะคะ เราก็จะ ทิ้งไว้ค่ะให้เนื้อมันนุ่ม ง่ายๆค่ะ วันนี้กินง่ายๆสบายๆพี่นุ่นก็แกงหน่อไม้กำลังเดือดเลยจ้ะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรค่ะ พี่นุ่นก็เอา อ่า เข้าครัวมาให้ดูจ้ะ โอเคนะคะ พี่นุ่นก็มีแกงหน่อไม้นะคะ ใส่ฟักทองค่ะ แล้วก็จะ ข้าวผัดกุ้ง ก็จะมีผลไม้กินก่อนนะคะ แล้วก็ ของแฟนพี่นุ่นก็จะเป็นสเต็กค่ะกับมันฝรั่ง หัวเล็กๆเนี่ยอร่อย ก็กินกันง่ายๆอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ พี่นุ่นก็ขอลาไปแค่นี้นะคะ ก็จะกินข้าวแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า